สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในรายการคอมพิวเตอร์ทีวีและวันนี้เราจะมาแจกของกันนะครับ อืม แจกแจก แจกของ อ่า นี่ครับ เอ้ย หายไปไหนวะ เออได้แจกไอ้ นี่ครับ Power Jack นะ Power Jack นะ แล้วก็อันนี้ครับ เอ้ย อันนี้ไม่แจก อันนี้ครับ ครับ อันนี้ห้าอันนี้มีสองอันก็จะให้สามอันก็ดี อ่ามีอันหนึ่ง ก็ให้ให้รางวัลอันเดียวนะครับ ก็ อันนี้ครับ กับอันนี้ อ่า ก็เราก็จะแยกมา นี่คือของแจก เนี่ย ก็ขอ ว่ามีคำถามว่าทำไมคุณเนี่ย ทำไมคุณเนี่ยต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ และโกงทำไมห้าม ทำไม เราถึงกตัญญูต่อพ่อแม่เพราะอะไรเหตุใด ต่อมาถ้าใครตอบ แบบ ถูกใจผมนะครับผมจะให้ไปเลย หนึ่งคนเท่านั้น นะครับ อาจจะมีรางวัลปลอบใจก็คือ power jack อันเดียว นะครับก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ เอา